ปลาดาวหรือดาวทะเล พวกมันไม่ใช่สัตว์จำพวกปลา เพราะว่าพวกมันไม่มีเหงือก เกล็ดหรือครีบเลย แต่พวกมันมีท่อเล็กๆนับร้อยใต้ท้องที่เป็นเสมือนขาของมัน พวกมันจัดอยู่ในสัตว์ประเภทอีคีโนเดิร์ม หมายถึงสัตว์ที่มีผิวหนังเป็นหนาม ซึ่งอยู่ในประเภทเดียวกับเม่นทะเลและปลิงทะเลนั่นเอง ความมหัศจรรย์ที่ดาวทะเลทำได้ คือความสามารถในการงอกแขนขึ้นใหม่ ซึ่งเมื่อมันโดนตามล่า มันก็จะสามารถสลัดแขนข้างหนึ่งให้หลุดออก เพื่อทำให้ผู้ล่าไขว้เขวเพื่อให้หนีไปได้ ถ้าส่วนแขนที่สลัดออกไปนั้นใหญ่พอ มันอาจจะมีการงอกแขนเพิ่มขึ้นมา จนกลายเป็นดาวทะเลตัวใหม่ก็ได้ บริเวณปลายสุดของแขนแต่ละแฉกจะมีดวงตาสำหรับมองเห็นอยู่ และมีส่วนประกอบที่เพียงพอต่อการเติบโตไปด้วย ทุกครั้งที่มีเหตุให้แขนอันใดอันหนึ่งถูกสลัดออกไปจากตัว เช่น ป้องกันตัวเองจากศัตรูเป็นต้น แขนนั้นก็สามารถแตกเป็นตัวใหม่ได้เลย